เขาสองก็มีอยู่แต่ว่าจุดเก่าให้เขา
อืม อืม
จ้ะ
ถือก็ได้เรียกเขาแม่นบ่
จ้ะถูกอยู่จ้ะ
ถูกครับถูกครับ
ว่าซั่นบนล่างเรียบร้อย
จ้ะ
ก็หมอผู้เดียว
จ้ะ
ก็หมอรักเขา
อ๋อ
จ้ะ
ตายว่าซั่นดอก
อืม
วันนี้สิถืออีกก่อน
มันก็ถูกอีกคือเก่าเนาะ
จ้ะ
มันบ่ผิดได้เรียกเขาแม่นบ่
จ้ะ
ครับ
ไปสังเกตลงมาถูกเสียลงไปแม่นบ่
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าตัวใบไปเอ๊ะถือขโมยตาบนล่างอีดี
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
รักก็บ่ผิด
ครับ
เรียกไม่มาด้วยกันบ่มาดี
จ้ะ
ครับ
ผิดจัง จำเรียกบ่จำเก่าเขาใช่
จ้ะ
อืม
ฉันมือเรียบร้อย
จ้ะ
ก็ไปเมาผู้เดียวมันก็เลยผิดสูตร
จ้ะ อืม
ครับ
วันนี้มาถึงอีก
ค่ะ
พวกเขาจับถือเขาก็ได้อยู่พวกเขาจับถือเขาเบิ่งในกระดานครับ
ถือหลายคนอยู่
จ้ะ
เพิ่นน่ะ มานี่ โอ้เสียศูนย์ยังหนักกว่านี่
ครับอ๋อ
เอาอีนี่บนล่างเนาะ
จ้ะ
ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย ต้องสังเกตเลยเข้าไปมันถือบ่นี่ถือก็บ่ถือ
ถูกครับถูก
ถูกค่ะ
ผิดบ่จำเก่าให้
ผิดแต่บ่จำเก่าอะเนาะ
จ้ะ
กันจำเก่ามันเสีย
จ้ะ
จำเก่าก็เสร็จเลย
บ่ล่างแล้ว
อืม
งวดนี้เฮ็ดได้อีกแล้วล่ะ
จ้ะ
อ๋อครับ
บ่ล่างเก่า
ค่ะ
ครับ
แล้วว่าสิบอกถือทุกงวดทุกงวด
อืม
อืม
บ่พลาด
บ่พลาด
จ้ะ
อาจารย์ได้ก็ตาม
เนาะครับ ครับ
อืม
เรียกไม่มาด้วยกันเงินบ่
จ้ะ
อืม
งวดนี้เรียกไม่มาด้วยกันทั้งหลายตัว
อืม
อืม
เรียกรักหน่อยๆตัวนึง
จ้ะ
ครับ แล้วบาดทีนี้สิปล่อยมื้อใดมื้อนี้เลยบ่
หวยบ่ทันไปแล้ว เสียเปรียบเขา
เออ
คนโทรมาจังมาหลายเขาถือน้ำลายอยู่งวดนี้
ครับ
โอ
ก็ได้
ครับ
้จ้ะ
นี่คือพ่อตาเก้ามาขาตั้งแต่อีพ่อตาเขียนให้ถือวัดเขาว่า
เออ
ค่ะ
ครับ
บ่คิด
อืมครับ
ถือบ่ลางอีกนะฮะ
ครับคือบนล่างอีกต่างหาก
เรียกมาด้วยกันเงินวัดประเทศ
ครับ
ทำไมถึงทำได้เขาว่า
จ้ะ
ครับ
วันนี้เรียกมาด้วยกันแค่นี้ ไม่ดี
จ้ะ
อืม
วันนี้เลขหลักมีอยู่4ตัว
อืม
ครับ
เรียกมาด้วยกัน6ตัวไม่มาด้วยกัน6ตัวไม่ออกด้วยกันอีก
อ๋อ
จ้ะ
ออกด้วยกันอีก
ไม่ออกด้วยกันอีก
ครับ
สิไปขอนแก่นไปรับลูกก่อน
อ๋อสิไปรับลูกขอนแก่น
เรียกได้แล้วล่ะ
เรียกได้แล้ว
จ้ะ
ศูนย์อะไรเฮ็ดที่มันขึ้นเดียวแล้วเช็ดมือนั่นโลด
อา
อืมสูนหลายติตา
ศูนย์หลาย
ศูนย์แห้ง
เฮ็ดมื้อคืนเอาแน่นๆเลยแม่นบ่ครับ
เน้นหนักงวดนี้เอาบ่หลายตัว
บ่หลายตัว
เสียแค่3คู่นึงวะเนี่ยมึงสิเก่งหรือไม่เก่งให้แค่เขา3คู่เท่านั้น
ครับ ครับ
อืม
อ๋อแค่สามคู่
เมื่อจะมาให้ 3คู่บ่ให้ชื่อหลาย
แล้วสิให้ยูทูบมาถ่ายมื้อใดบัดทีนี้ครับ
มาช่วยกันแจนกันนั่งคุยกัน
มาแต่ขอนแก่นก่อนจั่ง
อืม
ไปครับลูก
คุยกันอ๋อก็คือ
วันนี้บ่จ่ายบ่ได้แปลเลขหลายจ่ายมีมัน3คู่ก็เงินบ่ประเทศอีก
พ่อตา เออ ครับ
จ้ะ
บ่เสียบ่
แล้วพ่อตานี่สิไปนอนเล่นขอนแก่นพู้นเนาะ
สิกลับมาอยู่
บ่นึกว่าแม่นสิไปค้างคืนอยู่พู้นจัก3-4มื้อจั่งสิ
อืม
บ่เหลว
มาซั้นดอก
ก็โทรมาหลายขึ้นถือน้ำก็หลาย
ครับ
อืม
อ๋อ
บ้าเฮ็ดเช่นกูคักซะเนาะซั่น
ครับ อ๋อยายก็สิไปนำบ่ครับ
อยากเบิ่งอยู่บ่เลขแค่ไหนมันอยากเบิ่งอยู่บ่เลขแค่ไหนมัน
ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวอย่าง
จ้ะอยากเบิ่ง
ครับ
ก็มาขาด
อยู่
ลักเลข
จ้ะ
มันเดี๋ยวนี้ 2 6 5 1 3แม่นบ่
จ้ะ
ครับ
2อยู่ไหน เรียกมาด้วยกัน0 4 7 8 9บ่เก้ามาขานี่
อืม
ค่ะ
ครับ
เมื่อเรา92 95
ครับ
บ่จุดคือ5
อ๋อนะครับครับ
เห็นบ่ ให้เลขผิดนี่
จ้ะ
ครับ
กันประกบคู่นี่9 5 9 2ก็ถือบักห้านี่
อืม
สำคัญ
จ้ะ
สำคัญครับ
เห็นบ่นี่
ค่ะ
มันมาด้วยกันบ่มาดี
ครับ อืมไม่มาด้วยกันครับ
จ้ะ อืม
เห็นบ่นี่
อ๋อก็คือชุดนี้บ่มาด้วยกัน
จ้ะ
เรียกว่าหั่น
อ๋อแต่ว่าเรา
เขามาเล่นหลัก
จุดผิดตัวซื่อๆเรามาเล่น
เขามาเล่นหลักบน
ครับเรามาจุดผิดตัวเนาะพ่อเนาะ
เจ้า จุดตัว
จุดผิดตัวกัน
เรียกกัน
เรียกกัน
นี่ถือบ่นี่
ครับ ถูกครับ
95บ่นะ
ครับ
ค่ะ
92บ่นะ
เออ
โอ้ยบักแห้งไว้ <laughs> บ่จุดบ่จุด 5บ่จุด 9หมอนี่ไปรักเขา
ครับ ครับ
เลขกี่ร้อยยังบอกแล้ว
ครับ
<chuckles>
นั่นบ่ล่ะ
ค่ะแม่นอยู่จ้ะ
เอาเก็บเป็นตัวอย่างเนี่ยบอกคนเบิ่งนี่
ครับครับ
ถือบ่ถือ
จ้ะ
ถือบ่นี่
ถูกอยู่จ้ะ
แล้วเลยบ่ผิดนี่
ทั่วประเทศเนาะ
พี่มาฆ่ามาขาหมู่เนี่ย
อืม
จะได้95 92บ่นะ
ครับ
2ก็มีอยู่นี่เห็นบ่
อืม
บ่จุดคันจุดที่นี่เรียบร้อยนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยหมดนี่
เรียบร้อยหมดเนาะ
แล้วเลขถือบ่นี่
ครับ
ไม่มาด้วยกันหลักเลขนี่ไม่มาด้วยกันก็บ่มาดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
นั่น ท่านสิกล้าบอกบ่
ครับโอ้นะครับนี่เนาะครับเนาะ
อืม
ถือบ่นี่
ถูกนะครับ 25คือว่าเรา
ถูกค่ะ
2กับ3ตัวพู้นเนาะแต่ว่าเราหั้นไปนี่เนาะโอ๊ยก็คือมันบ่มาด้วยกัน ครับนี่นะครับบ่มาด้วยกันถูก
ถือบ่
ค่ะ
ต้องครับบ่มาด้วยกันถูกต้องครับ
จับคู่ผิดซื่อ
ค่ะ
จับคู่ให้ผิดซื่อๆเนาะครับเนาะแต่ว่าเลขหั้นเข้า
เข้า
คือให้เราเน้นนี่นะครับเนาะเน้นข้างบนนี่อันนี้คือบ่ไม่มาด้วยกันนี่นะครับ ครับตรงนี้นะครับ
ซื้อข้ามมากันยังบอก
ครับ
ค่ะ
เคยข้ามบ่บ่ไปหน้าซื้อข้ามมากันยังบอกหลายคนอยู่
ค่ะ
ครับ
เขาเคยบอกว่าแม่นบ่
ครับ
ซื้อข้ามมากัน
ซื้อข้ามหากันเนาะพ่อเนาะ
อืม
เคยบอกบ่
เคยบอกครับ นี่นะครับก็คือ
แม่นบ่เนี่ย
ครับแม่นแม่นครับ
งวดนี้ยังคัก
ว่านี่หั้งคักเนาะ
บ่หลายตัวมันนี่งวดนี้บ่หลายปานนี้
โอ
ขี้ข้านเฮ็ดคือมัน
้ จ้ะ
ครับ
โอ้เอาสูตรใหม่ติตา
สูตรใหม่แล้ว
อืมเอาสูตร
บัดนี้เอา
ไปบ่คือ
ใหม่
สูตรใหม่ครับก็คือ
เก่า
เราเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะบัดนี้งวดนี้เอาสูตรใหม่คักๆโลดเนาะพ่อเนาะ
เอาบัก เก็ดสิม่วนให้มัน
จ้ะ
บัดนี้เอา70งวด
บ่พลาด
บ่มีพลาดเนาะครับเนาะ
บ่มีพลาด
อ๋อ
อันนี้มัน65งวดนึง
โอ้ 65
อ๋ออันนี้มันเป็นสูตร65งวด
แกก็บ่พลาดด้วยกันบ่พลาดนี่
ครับโอ้
อืม
นะครับ
65งวด
เพราะว่าปกตินี่พ่อสิใช้สูตร70งวดสูตร100งวดบ่
หลายสุด
อืม100 สูตร
อ๋อครับมันหลายสูตรเนาะ
อันนี้บอกแล้วว่ามันเข้า50งวดแล้วบ่พลาดเคยบอกบ่
ครับ
นั่น นี่ไม่เคยขา50งวดบ่พลาด งวดนี้เอาเก็ดจิ้มงวดนี้บ่พลาด
อ๋อ
สูตรนี่
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าล่ะ
ครับล้านเปอร์เซ็นต์
หลักแน่นอนหลักแน่นอน
ค่ะ
ครับ
คู่ประกอบเนี่ย
ครับ
พี่นี่สื่อนี่บ่เอารถม่วนบ่หั่น
ครับ ครับ
น่ะถือบ่นี่
ถูกครับถูกต้องครับ
ถืออยู่จ้าแต่บ่ได้จุดให้เพิ่นเนาะค่ะ
แต่ว่าเฮาบ่นี่ซื่อๆเนี่ยมันบ่ไหลออกเนี่ยมันบ่ไหลออก
มันบ่มาด้วยกันครับ
จ้า
ครับ โอ้
ถือครับบ่นี่
ถูกคักครับ
ถือค่ะ
อย่าตีไปให้เด้อ
ครับ
บ่มีผู้ใดติหรอก
ถูกแล้วสูตรที่
บ่
จ้า
เฮาจับคู่เพิ่นบ่ถือซื่อ
มีผู้ใดครับ บ่ว่าครับบ่มีผู้ใดว่าดอก
จ้า
นี่นั่น
นะครับมันก็มีหลุดแหน่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมันก็
มันก็มีหลุดแหน่ของ
นี่บอกว่า คือบ่จุด
การพนันเนาะครับเนาะเราก็
เลยบอกว่าเลขกี่หลอย
ครับ
ค่ะ
ได้ยินบ่เลขกี่หลอยได้ยินว่าบ่
ครับ
ได้ยินจ้า
ไปหาแอบแฝงเขาตัวนี่แม่นนี่ดีเนี่ย
จ้า
ครับ
จังได๋ยังขอหล่อมาหมอนี่
เออครับ
ถือบ่นี่
ถูกครับ
น่า
โอ้เนาะจั่งใดจั่ง
หลักฐานมีนะหลักฐานมี
ครับ จั่งใดจั่งขอรอมาหลุดหมู่มาเนาะ
<laughs> ตาบอกว่าหลักฐานมีนะจ๊ะ
เสียดายมากเลยว่าโอ้ยกันผู้สั้นบนล่างเนี่ยจุดนี้บนล่างพร้อมนี่เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
โอ
พี่นี่ถือบ่เอา
้ ครับถูกครับถูก
บักลาเคยเอาไปอยู่ทั่วจดให้
ครับเคยเอาไปครับถูก
จ้า
ไปอ่านโอ้ยมันของเรา
ค่ะ
แม่นครับแม่นครับ
ผิดที่
ครับ
มันบ่ได้ผิดเนี่ยเฮาเฮ็ดผิดซื่อ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เฮ็ดผิดซื่อ
เราเฮ็ดผิดสูตรซื่อๆเนาะ
อืม
เนาะทั้งแท้มันบ่ผิด
เราเฮ็ดผิดสูตร
ค่ะ
ทางแท้มันบ่ผิดเนาะ
เจ้าของก็บ่เปลี่ยนชื่อ
ครับ
ค่ะ
มันก็บอกสิรู้ว่ามาอยู่ดอกมื้อนี้ก็เสียแสนจะบ่เสียดอก
ครับ ครับ
ยังมีลิขสิทธิ์อยู่
จ้า
ครับ
มันบ่ได้เสียโง่เด้นี่
อืม
ค่ะ
บ่ได้เสียโง่เลย
ครับ
ค่ะ
กันมาเบิ่งหลักฐานบอกผิดหรือบอกถูก
อืม ครับ
เฮาจับผู้ผิดซื่อนี่
ครับ
หมอนี้มาลอยได้95 92นะ
อ๋อ
สองก็จุดอยู่เด้ล่ะ
ครับ
สองก็มีอยู่นี่2 5กับ1เห็นบ่นี่
ครับ
2 5 1จุดแล้วหลักมัน
ครับ
เท่านี้หลักมันสองก็จุด
ครับ
บ่จุดที่ห้า
ค่ะ
ครับ
ที่กลาง วันนี้ ซึ่งนี่ก็จุด7 จุด 4จุด
จุดสี่จุดศูนย์
ค่ะ
0ก็บ่จุดบัดนี้
เก้าบ่จุด อันนั้นก็ห้าบ่จุดนั่นตัวมานำ
หาบ่จุด
ห้าบ่จุดมานำกันซ้ำ
ไหลไปที่เขา
ครับ
ลอยมาเนาะค่ะ
สองมีอยู่แต่ว่าสองอันนี้
เออ เออครับ
สองมีอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
ลอยมาซ้ำนะครับเนาะโอ้
โอ้ยบอก หาเมื่อยว่าช่าง
เออ
วันนี้ก็จังไรได้เนี่ย
ครับ
วันนี้จังไรอยู่เนี่ย
อ๋อ
ก็แปด
อ๋องวดนี้
โอ้งวดนี้
ที่จริง
เก้า
บ่
กับแปดนี่จังไรคักนะงวดนี้
วันนี้ก็มีอยู่แต่ว่าขาที่บ่มีดอกวันนี้
มี ครับ
อืม
ก็แปดบ่มี
เก้ากับแปดบ่มี
วันนี้
ครับ
บ่ให้มีเลย
ค่ะ
ครับ
มันจะมาเลยขาแม่นสิซ้ำหาข้อถิ่มซ้ำม่วน
หักข้อถิ่มเลยนะครับเนาะ
หาข้อถิ่มม่วนมึงมาอีดีบ่
เออเก้ากับแปดนี่มาคักมาแน่นี่หักข้อถิ่มเลย
หาข้อถิ่มม่วนนี่
หักข้อถิ่มมือหักข้อใส่ของไว้
นี่มึงเอา
<laughs> บ่แม่นบ่แม่นสิหักข้อ98นี่มา ใส่ของมาฝากพี่น้องบ่นะครับมาฝาก
มาเดี๋ยวที่
FC งวดนี้นะครับ
สำคัญอันนี้มันเป็นงวดนี่เด้อมันงวดผ่านไปแล้ว
สำคัญแน่นอน
จ้าค่ะ
ครับ
มันนี่บ่คือเก่า
ครับ
จ้า
พวกตัวนี้เอ้ามันบ่คือเก่าที่เรียกสิว่างวดนี้
ครับงวดนี้บ่คือเก่านะครับเนาะ
บ่คือเก่า
ค่ะ
พ่อตาจับหักข้อใส่ของมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมพี่น้อง FC แล้วนะครับเนาะ
งวดต่อไป
จ้า
98นะครับเนาะ
หักแล้ว
หักคอใส่ของไว้อย่างคักแล้ว
บ่ให้มี บ่ให้มี
บ่ครับ
จ้ะ
บ่ให้มี
ครับ
ช่างมันแล้ว
ค่ะ
ครับ
<laughs> อันนี้ก็จบนี่
นี่นะครับ
จ้ะ
ถือก็บ่ถือนี่
ถูกครับถูก
รักถือบ่นี่
ครับ
รัก
ถูกจ้ะ
ไม่มาด้วยกันบ่มาอีหลี
ครับ ครับ
บ่มาเนาะ
จ้ะ
ครับ
งวดนี้บ่มานำกันทั้ง6ตัว7ตัวพุ่นน่ะ
อืม
เออ
เรียกน้อยๆงวดนี้เรียกเอาง่าย
ครับเลขเอาง่ายเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
ๆงวดนี้
งวดนี้
อย่ามาเอาสิให้ดอก
ครับ
จ้ะ
อย่าบ่ได้บ่
เออ <chuckles>
ครับก็คือได้
ได้แน่นอนนะตา
ด้วยกันทุกคนนะครับได้นำกันทุกคน
อันนี้ก็ขอโทษหลายๆ
ครับ
บางนี้มาหลอยหมู่
จ้ะ
ครับ
ขอโทษที่จับผิด
ครับ
จ้ะ
เนาะ
ค่ะ
ครับ
ธรรมดาต้องเป็นบนล่างนี่เนาะ
ครับ
จ้ะ
นั่นเห็นไหม
อืม
คักบ่
ครับ
มันมาเฮ็ดเสียเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยหามันเอ้ยมาจังไสเนาะ
ครับ ก็ขอโทษ FC หลายๆนะครับเนาะคุณพ่อเนาะ
ตัวบ่จุดแม่ตัวบ่จุดแม่ ตัวบ่จุดจังได๋ยังพอมานี่พอว่ามานี่
ขอโทษหลายๆนะครับเด้องวดหน้าเอาใหม่นะครับเนาะมันก็มีหลุด
อืม ค่ะ
หลักเลขหลักเลขไม่ผิดเนาะ
มีเข้าแหน่
ค่ะไม่ผิดค่ะคุณตา
ครับ
เบิ่งเอาเลย
ค่ะ
เชื่อหรือไม่เชื่อ
เชื่อครับ
เชื่อ
น่ะ
ค่ะ
นี่คนเฮ็ดได้บ่ ในประเทศไทยบ่มีดอก
ครับบ่มีครับบ่มี
ค่ะ
งวดนี้เฮ็ดไหมบ่คือเก่า
เฮ็ดใหม่บ่คือเก่านะครับเนาะ
ค่ะ
งวดนี้สิมาอีกคือแปลกประหลาด
ครับ
ค่ะ
แปลกประหลาดเนาะคุณตาเนาะ
แปลก
แปลกประหลาด
โอ้ยมันเฮ็ดเสียเนาะครับ
อ้อเฮ็ดเสร็จครับ
ว่าสิแม่นนี่เดี๋ยวก็ <laughs> จุด
ครับ
มันบ่มาแถวนี้
เออมันบ่มาซ้ำเนาะ
โอ้ยนี่นะเฮาเลยเรียนซุมผิดซะเนาะ
อืม
ตัวมันนี่เรียนด้านบนซะบัก
จ้ะ
อืม
หลายกี่ร้อยไปหาเขา
ครับ
ก็เลยบอกว่าชี้บ่จุดถามหาคนนี้เด้
ครับ
ค่ะ
ชี้บ่จุดก็ยังมันกี่ร้อย
ครับ
อืม
ได้ยินบ่เว้าออกเสียบ่
ครับเว้าครับตัวบ่จุดนี่กี่
มันกี่ร้อย
จ้ะ
ไหลไปหาหมู่ดีดี
นั่น
ครับก็คือพ่อตาก็เว้าย้ำประจำนะครับ
ค่ะ
กี่ร้อยสิ
ครับตัวนี้ตัวบ่จุดนี่กี่ไหลมักสิไหลไปหาหมู่
ค่ะ
ระวังเด้อก็ยังบอก
ครับให้ระวังดีๆนะครับเนาะระวังดีๆครับเคยบอกครับ
เคยบอกบ่ น่ะ
ก็คือตัว5กับ9นี่บ่จุดนี่ไหลไปหาหมู่
ร้อยหากัน
หายลอยหากันเลยนะครับเนาะนี่อันบ่จุดไว้นี่คิดฮอดกันคักนะ
คิดฮอดกันเนาะลอยหากัน
แปลกบ่
ค่ะ
แปลกครับ
ได้กินกุ้งมาเว้าเนาะ
จ้ะ
ครับ
มันเรียกกี่ร้อย
จ้ะ
ครับ
น่ะ มันที่มาบอกอีก
จ้ะ
ครับ
บ่นางอีก
บอกอีกเนาะค่ะค่ะ
ครับเอาบนล่างอีกเนาะคุณพ่อเนาะ